เหลือสองสาวสวย มีไหมมีไหม นี่นะประธานอาร์ตเรื่องเลือกเยอะนี่ได้คนสวยไปเลยสวยทุกคนครับวันนี้ฮะ อย่าเอาน้องไปแทงนะ น้องมีรอยสักนะ ฟันแทงไม่เข้าฮะ ร้านค้าขายของหมดหรือยังประธานเจอหมดแล้วนะยี่สิบลังวันนี้ขอบคุณลูกค้าด้วย เหลือไหมเหลือไหมคนที่ขึ้นมาโชว์ให้หมดเลย เดี๋ยวประธานโจขึ้นมาโชว์ตัวฮะตอนนี้ฮะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะตลาดนัดวัดศรีบ้านเก่าจังหวัดชลบุรีนะ เรียนเชิญ มีติ้งชมรมพุทธชนครั้งที่สี่ฮะ โอเพ่นทุกแนวฮะ ประธานโพบอกจัดเต็มฮะ ก่อนจะถึงวันที่หนึ่งวันที่สิบ ป๋าหนุ่มจัดให้ฮะที่นี่อีกหนึ่งรอบอีกหนึ่งวันนะวันที่สิบนี้นะอาทิตย์หน้าอย่าลืม มามาลุยกันต่อ ยกไว้ยก